ขอต้อนรับเข้าสู่การ Cast Game Call of, Call of Duty Modern Warfare สาม ใน part ที่ เจ็ด นะครับผม หลังจากเมื่อกี้รถไฟตกรางนะครับผมแล้วผมก็ย้อนกลับมาสักแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ามันต้องรอโหลดด่านนะครับ ผมก็เลยถ่ายซะเลยนะฮะ โอเคครับ แล้วมันก็ต้องรอนะ <laughs> ก็ผมก็ใกล้เปิดเทอมแล้วครับผม ไม่สิ ถ้าวิดีโอนี้ผมลง YouTube ช้า ก็แสดงว่าผมน่าจะเปิดเทอมไปแล้วแหละ เพราะผมเปิดวันที่ สิบสาม ธันวานะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันผมจะเอาวิดีโอนี้วันไหนนะฮะผม อ่า ก็รอดูต่อไปนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ Come in Bravo six อยู่นี่ Warcraft Warcraft นะครับ
The train's done in under Westminster.
นี่ผมไปเจอคนอ่าน Warcraft Warcraft นะครับ <laughs> มัน Warcraft นะครับ
Trucks are headed in your direction. Get topside an R V with Bravo
เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะฮะ
Come on, Burns.
ต้องยังไม่มีภารกิจนะฮะ
It's just us now.
เหลืออยู่สองคนนะครับผม ภารกิจก็ยังไม่มีนะฮะ
Copy, Bravo six. Teams are en route. E T A ten minutes.
เร็ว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 เอาขอต้อนรับมันแบบอังกฤษอังกฤษกันหน่อยดีกว่านะฮะแป้งแป้งฮุสซาปั๊บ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 โอ้โอ้อืมหลบกันนะ ยู เอส พี ติดเกาะเอ้ยติดไอ้นี่นะฮะโอเค โอ้โหโอ้โห Check the corner นี่แน่แหมจะสดร้อยจะสดร้อยนี่นะระเบิดเรายังมีอยู่ ไม่มีแล้ว โอ้ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยกระสุนผมก็หมดฮะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนปืนเป็น P P เก้าศูนย์ละ ผมเปลี่ยนปืนก่อน P เก้าศูนย์นะ โอเค เอาอะไรดีวะ Red dot นี่ดีกว่า ไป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 ปาระเบิดไว้ก่อนนะอุ้ยผมถนัด พี เก้าสิบ มากกว่านะฮะ ระเบิดกลับไป เพราะกระสุนมันเยอะฮะ <laughs> เฮ้ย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 โอ้โห มันดักทางกันโหแล้วเพื่อนเราก็วิ่งไปแบบไม่สนใจอะไรเลยนะ อืมเราเปลี่ยนเปลี่ยนปืนกันนะ เอ้ย มันใช้ได้ พี เก้าสิบ นะครับเนี่ย ไปไปแล้วเพื่อนเราจะตามมาทำไมฮะ นี่แน่
Local police are arriving on scene.
Local Police
Bravo two will be on station in five minutes.
อีกห้านาทีกำลังเสริมเราจะมานะครับผม เรารู้แล้วครับว่ามันจะมานะฮะ กิ้งครับกิ้ง โอ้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  อืม ผมดันไม่มีระเบิดแสงด้วย ผมไม่มีระเบิดแสงแต่ผมมีระเบิดอันนี้ปุ๊บ ตายยัง อันนี้คนธรรมดานะ เอาเอาระเบิดไปก่อนฮะต้องระเบิดเคลียร์ทาง <laughs> ปาไม่ทันนะ
They're arriving on scene now.
นี่โอ้โหไอ้ทาโคตรเท่ครับ กำลังเสริมเรามาแล้วเออ กำลังเสริมเรามานะฮะ โอ้ในเงี้ยยิงได้ไหม <laughs> ตำรวจมาแล้ว โอ้นี่เบอร์เอ่อหอลอนดอนหอไอ้นี่นาฬิกาบิ๊กเบนพอดีเลยนะ
The truck will be here any second. We need to knock this road down now.
อ๋อ อันนี้กำลังจะมานะครับผมโอ้ดูดูครับพวกเรา <laughs> เพียบครับ เราต้องตั้งบล็อกเกดแล้วนะ ยิงครับ โอเค Scotland Yard Police ป่ะอ๋ออ๋อมีชื่อด้วย
What's the status on the others? Baseplate, come in!
Baseplate, where are the trucks?
โอ้โอ อ๋อนี้ หรือหรือว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อนี่คือเป็นคนธรรมดานะครับผม อ่าครับเอ้ยผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมอัดเวลา อ๋อผมเล่นไปกี่นาทีแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้ว เอ่อประมาณหกนาทีแล้วมั้งเนาะ โอเคครับ นี่คือแบบเราไม่ถ่ายเด็กครับเราไม่ชอบ เย้ไปบิ๊กเบนเย้โอ้ นั่นบิ๊ก อู้นะบิ๊กเบน อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs> เฮ้ยนั่นไงรถ เออนกนกนก เฮ้ย นั่นมันโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ โห โอ้โหพระเจ้า โอ้โหโหดร้ายมากนะฮะผมตกใจครับไม่คิดว่ารถมันจะระเบิดครับผม โอ้ chemical attack นะฮะ อืม โอ้
The worst terror event in history.
ตายหมดนะฮะ โอ้
Roger, we are aware of the gas attack and are sending decon units your way.
เยอรมนีครับ
Say again, Ramstein. What Russian forces?
อ้าว โอ้โห รัสเซียมาทีนี้มาจากมอสโกเลยนะครับผม
This was no act of terrorism. The attacks were intended to cripple our defenses and pave the way for an invasion.
อืม
We need to hit them now with everything we've got.
โห ถูกบุกแล้วนะ ครับผม
Sir, we've lost contact with the delegation in Hamburg. Metal zero one, this is Overlord Actual. You are being rerouted for Hamburg.
เอาละครับ
We've got a principal level hostage rescue.
ไปแฮมเบอร์กนะฮะ เยอรมนี
The Vice President.
อ๋อรองประธาน รองประธานาธิบดีอยู่ที่แฮมเบิร์กนะครับตอนนี้อยู่ที่แล้วก็รัสเซียกำลังโจมตีนะครับผม เอาละครับสนุกแล้วครับงานนี้ เอาละครับโอ้โหเมื่อกี้ผมตกใจนะผมระเบิดตู้มโอ้ยตกใจโอ้ย Go Post October นะฮะโอเคครับทีนี้เรามา เยอรมันแล้วฮะ แฮมเบิร์ก อืม โอ้โอ้ แบ็คฮอกล่วงนะฮะ ให้อารมณ์หนังสงครามมาก ไหนดูดิอ๋อยังไม่มีแผนที่นะฮะ โอ้โอ้ โอ้โหสุดๆครับฉากนี้มันสวยงามมาก โอเค เรามีซองนะ โอเค ดูพวกครับพวก <laughs> เพียบครับแต่พอพวกนี้ปืนสะกิดก็ตายแล้วครับขอบอก อืม เป็นยกพลขึ้นบกเลยฮะ ที เก้าสิบครับ ที เก้าสิบโอ้โอ้โอ้
Rhino two moving up.
ไลโนสอง
Move, move!
ไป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 
Deploy smoke! We're gonna need you boys to sweep the forward area. Make sure we're good to move up.
ว้าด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 า โอ้ยรถถังนี่หว่าโอ้ โอ้ย เราต้องลงโอ้ยระเบิดระเบิด ไปปาเลยเออนั่นแหละปากลับไป ทำไมผมกดไม่ค่อยติดเลยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเอ้ยเอ้ยโอเคติดละ ในคอปเตอร์มีอะไรไหมเนี่ยอ๋อมี intel นะผมว่าละกับระเบิดแสงนะ โอ้ โอ้โห ว้าว ไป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  โอ้โห อาร์ พี จี แสกหน้าเลยโอ้ย อันนี้นะเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยกดผิด เรามาเพื่อนอมตะดีกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยโหย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้นะรถถังก็เป็น minigun แล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่เป็นห้าสิบแคลแล้วนะครับผม อ่าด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 า ระเบิดระเบิดระเบิดไปกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตาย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  โอ้โหมาจากไหนมาจากตรงไหน เรายิงนูบทูบนะฮะ เพื่อนเราล่วงเป็นแมลงเลยนะฮะด่านนี้ มันมีอยู่บนนั้นนะผมกล้าไปกัน ไป ตรงนี้ผมต้องแอบนิดนึงนะครับเพราะเมื่อกี้ตายตรงนี้นะครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ยตกใจนึกว่าจะมาตีเรา เย้ game save แล้วอ๋อ เอา ล่วงล่วงครับ คอปเตอร์คอปเตอร์บินอยู่เฉยๆนะไม่ช่วยยิงนะครับผม โหดแซนแมนโหดมากนะฮะ โอ้ย โอ้ ค่อยๆดันไปนะ ไปไปไป เราหลบหลังรถถังไปนะครับผม อุ้ยอื้อหือ ยิงทีนี่หูอื้อเลยครับรถถัง อืม โอ้ย อุ้ย อืม เดี๋ยวรถมันระเบิดนะครับเดี๋ยวตาย โอ้โหเพียบเพียบ นี่นะระเบิดระเบิด สองสาม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ อาร์ พี จี ทุกคนมี อาร์ พี จี หมดเลยนะฮะ เกม save แล้วไปเรื่อยๆฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม pause ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมเพราะว่านี่ก็น่าจะน่าจะประมาณเวลาพอดีแล้วแหละนะก็ ยกพลขึ้นบกที่เยอรมนีนะครับผมแฮมเบิร์กนะเพื่อมาคุ้มครองอ่ารองประธานาธิรองประธานาธิบดีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะครับสำหรับการ cast Game Call of Duty Modern Warfare สาม ใน part ที่ เจ็ดเอ้ย หกหรือเจ็ดวะ ใน part นี้ part ที่เจ็ดนะครับเดี๋ยว part part ที่แปดเจอกันใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้อ่า MiNuaFTW ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับเย้